ใครที่กำลังจะติดต่อกลับมานะคะ ลองมาเช็คพลังงานของเขาไปพร้อมๆกัน จะเป็นคนที่คุณรอคอย จะเป็นคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่หรือไม่ นี่เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน เลือกรับพลังงานดีๆนะคะ อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าใครกันที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณ มาดูซิ ขอเลือกไพ่สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันนะว่าใครที่จะติดต่อมา อย่าลืมนะคะว่านี่เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ตรงนี้หมอก็จะย้ำเสมอว่าดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะ โอเค ได้ไพ่ทั้งหมด แปด ใบแล้วค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ อัศวินดาบ The Magician The Hierophant นะคะ สี่เหรียญ แล้วก็ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่สิบถ้วย สี่ไม้เท้า มีไพ่ ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่แฮงแมน แล้วก็ใบต่อมาเป็นไพ่ห้าดาบ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่เก่งและฉลาด เขาชอบใฝ่เรียนใฝ่รู้ เขาชอบพัฒนาตนเองนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่มีความสามารถเก่งในหลายๆด้านนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความอีโก้นะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็บางครั้งไอ้ความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย เขาก็ออกแนวแบบคิดว่าตัวเองถูกเสมอนะคะ เขาเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังในการใช้ชีวิต ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตทุกเรื่องนะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้กับคุณน่ะ น่าจะเคยมีความเกี่ยวข้องกันนะคะ บางกรณีก็คือเป็นแฟนกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน ก็คือเป็นคู่ชีวิตกัน บางกรณีก็คือเคยเรียนที่เดียวกัน หรือเคยทำงานที่เดียวกัน แต่ใดๆก็แล้วแต่คนคนนี้คือคนที่คุณกับเขาอ่ะมีประเด็นปัญหากัน นะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณกับเขาอ่ะเหมือนยังมีความรู้สึกนึกถึงกันคิดถึงกันนะ ถ้าคุณกำลังรอใครคนใดคนหนึ่งอยู่ที่คุณมีประเด็นปัญหากับเขา ในฝั่งของเขาอ่ะดูเหมือนว่าเขาก็ยังไม่ลืมคุณเหมือนกัน และเขาก็เหมือนมีความรู้สึกว่าอยากจะติดต่อพูดคุยกับคุณ นะ คนคนนี้เขาต้องการที่จะมาเคลียร์ปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่ยังติดค้างคาใจกันอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า ไพ่จะมีคำใบ้เพิ่มอีกไหมว่าเขาเป็นใคร Justice ราชาเหรียญนะคะ แล้วก็ หกเหรียญ อ่ะ ดูซิ โอเค เท่าที่เห็นนะคะ คุณกับเขาน่าจะเป็นคนที่เคยคบกันนะคะ น่าจะเป็นคนเก่าๆ ที่เลิกลากันไป แต่คุณและเขายังไม่ได้ move on จากกันจริงๆเลย นะ ในบางกรณีอาจจะไม่ใช่คนที่เลิกกันไป แต่อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขามีประเด็นปัญหากันอยู่ คาราคาซังกันอยู่ ยังเคลียร์กันไม่จบ ยังเคลียร์กันไม่ขาด นะคะ บางกรณีก็อาจจะเป็นคนที่ มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์รักซ้อนก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อสิว่าคนคนนี้เขาอยากจะติดต่อกลับมาหาเราเนี่ย การติดต่อกลับมาเนี่ยจะไปในทิศทางใดนะคะ มาดูกันนะคะ อ่ะ เขาจะติดต่อกลับมาในทิศทางใดนะ คือเปิดไพ่มาสองรอบอ่ะ ก็เป็นไพ่การติดต่อ ทั้งสองครั้งนะคะ สิบเหรียญ แนวทางของการติดต่อนะก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีนะ อ้าว สิบดาบ ขอดูสิ โอเค เป็นคนเก่านะเนี่ยคุณนะคะ เดวิล เป็นคนเก่าที่เขายังไม่ลืมคุณ แล้วคุณก็ยังไม่ลืมเขา ดูเหมือนว่าการติดต่อกลับมาครั้งนี้นะคะ มันมีเรื่องที่คุณกับเขาอะจบกันไปแบบไม่ดีนะคะ จบกันไปแบบมีประเด็น หรือบางกรณีก็คือจบกันไปแบบค้างคาใจ ยังเคลียร์ใจกันไม่ชัดเจน ยังเคลียร์กันไม่ขาด เขาอยากจะติดต่อกลับมาเพื่อขอโอกาสชี้แจงนะคะ อยากกลับมาปรับความเข้าใจ นะ อยากกลับมาขอโอกาส มีพลังงานของใครคนใดคนหนึ่งอะที่เขายัง move on หรือเอาคุณออกจากความคิดเขาไม่ได้ และรู้สึกว่าพลังงานระหว่างคุณกับเขาเนี่ยที่หมอมองดูจากตรงนี้นะ น่าจะรักๆเลิกๆไปๆกลับๆกันมาหลายครั้ง แต่มันก็มีการวนเวียนวนเวียนกลับมาหากันตลอด และครั้งนี้ก็จะเช่นกันนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณกับเขาที่มีปัญหากันน่ะ จบกันไปแล้วยังจบไม่จริง คนเก่าคนนี้กำลังจะวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขามีเรื่องค้างคาใจ เขาอยากจะชี้แจง เขาอยากจะอธิบาย แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้ ยังเอาคุณออกจากความคิดเขาไม่ได้นะคะ คุณกับเขายังมีในเรื่องของเวรกรรมที่โยงกันอยู่ หรือบางกรณีเขาก็ยัง เอ่อ คิดถึงคุณในแง่ของพลังงานแบบพวก passion แรงดึงดูด แรงปรารถนานะ เนี่ยหมอเห็นไพ่เดวิลอ่ะ หมอจะรู้สึกได้เลยว่าบางทีเขาอาจจะติดใจในความสัมพันธ์ สิบแปด บวกกับคุณก็ได้ แต่ถ้าไม่เคย สิบแปด บวกแน่นอนนะคะ เดวิลหมายถึงความลุ่มหลง ความมีเสน่ห์ เขาก็ยังลุ่มหลงแล้วก็หลงไหลในความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ เขายังต้องการคุณ ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะเหงาแล้วก็ขาดแคลน ขาดแคลนคนที่มาเติมเต็ม เอ่อ ความรู้สึกให้เขา ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยหมอมองว่าบางกรณีคือเขาขาดแคลนคนที่คอยเติมความรัก คอยเติมกำลังใจ นะคะ แต่ห้าเหรียญขยายไปที่สิบเหรียญแล้วมีไพ่สองเหรียญมาด้วยอ่ะ บางทีอ่ะตั้งแต่เขาเลิกลากับคุณไปแล้วอ่ะ เขาขาดแคลนคนที่คอยเติมเงินก็เป็นไปได้นะคะ เพราะในช่วงที่เขาอยู่กับคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลและ support เขาดีในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นความรักความสุขกำลังใจการดูแลเอาใจใส่ แต่มันยังหมายถึงคุณอาจจะดูแลไปถึงเรื่องการเงินการงานก็เป็นไปได้นะคะ ความตั้งใจของเขาคือเขาตั้งใจกลับมาดีค่ะ ตั้งใจกลับมาเคลียร์ใจสะสางปัญหากับคุณจริงๆ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า ในการที่เรากับเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันครั้งนี้ ความสัมพันธ์มันจะไปต่อกันได้ใช่หรือไม่นะคะ ขอสรุปห้าใบนะคะ ว่าความสัมพันธ์มันจะไปต่อกันได้ไหม สามถ้วยพลังงานขึ้นมาใบแรกพลังงานดีนะคะ แปดเหรียญ แล้วก็ใบต่อมาเด็กถือดาบ นะ สรุปห้าใบ หกไม้เท้า โอเค ค่ะ การที่คุณกับเขาได้กลับมาเคลียร์ใจกันครั้งนี้นะคะ สิ่งที่หมอมองเห็นก่อนสิ่งแรกถามว่าจะได้คืนดีกันไหม จะได้คืนดีกันค่ะ นะคะ แต่ว่าการคืนดีกันน่ะ มัน มันอาจจะยังไม่ ไม่ใช่ในแบบที่คุณคิดนะ บางทีคุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ กลับมาครั้งเนี้ย จะกลับมาได้คบกันเป็นแฟนหรือเปล่า ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ ก็คือจะกลับมาปรับความเข้าใจกันนะ แล้วก็จะเหมือนมีการขอโทษ มีการให้อภัยกันนะ แล้วก็ได้กลับมาติดต่อพูดคุยกันอีก แต่อาจจะอยู่ในสถานะเพื่อน หรือบางกรณีก็คือเป็นลักษณะแบบคนคุย ยังไม่ถึงขั้นว่ากลับมาแล้วเคลียร์กันเสร็จแล้วอะกลับไปคบกันเป็นแฟน ยังไม่ขนาดนั้น ต้องใช้เวลาก่อนนะคะ เพราะช่วงแรกมัน มันอาจจะอยู่ในช่วงที่ต้องกลับมาทำความเข้าใจกันใหม่ เรียนรู้กันใหม่นะคะ ก็จะกลับมาอยู่ในสถานะเพื่อนคนคุยหรือคนที่ให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆดำเนินความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ อย่างช้าๆ อย่าใจร้อนนะคะ เพราะการกลับมาครั้งนี้มันเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีประสบการณ์จากความรีบร้อนในครั้งก่อนๆมาครั้งนี้เขาต้องการจะให้มันไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ปลายทางอะถามว่าเขาต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันชัดเจนหรือพัฒนาขึ้นไหม เขาก็ต้องการให้เป็นอย่างนั้น เพียงแต่ว่าครั้งนี้เขาต้องการไปอย่างช้าๆนะคะ ขออีกสามใบสิ ไปอย่างช้าๆ โอเค ไพ่ The World นะคะ แล้วก็ใบต่อมา เก้าถ้วย แล้วก็ใบต่อมาราชินีไม้ โอเค คือในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปเรื่อยๆ ไปช้าๆ แบบไม่รีบร้อน ให้ความอิสระซึ่งกันและกัน นะคะ เขามองว่ามันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องโฟกัส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงาน ภารกิจหน้าที่ ความเติบโต ความก้าวหน้า สิ่งนั้นมันสำคัญมากกว่าเรื่องความรัก แต่ในขณะเดียวกันความรักมันก็ยังเป็นส่วนเติมเต็มความสุขและกำลังใจ ดังนั้นความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ ความสัมพันธ์จะกลับมาคืนดีกัน แต่อยู่ในสถานะที่อยู่ระหว่างแฟนหรือคนคุยนะ และถ้าคุณต้องการที่จะไปต่อก็ไปแบบช้าๆนะคะ อย่ารีบร้อนนะคะ ถ้าท้ายที่สุดแล้วคุณรอได้นะคะ อีกสองเดือนไม่เกินสองปี ความสัมพันธ์ของคุณจะไปสู่ในจุดที่ดีขึ้นกว่าเดิม มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสกว่าเดิมนะคะ ครั้งนี้ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าอย่ารีบนะ เพราะว่าเขายังไม่ไม่รีบอะไรเลย เขาไปแบบช้าๆ ไม่รีบร้อนนะ แต่ความสัมพันธ์นี้คือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ